ทุกคนอาจจะชินกับภาพที่ Grace productive อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมใช่ค่ะ Grace ทำงานอยู่ตลอดเวลาจริงๆ ซึ่งถ้าให้ยอมรับนะ มันเหนื่อยมาก ร่างกายของเรามันไม่ใช่เครื่องจักรเนาะจะต้องมีวันที่เราเฉื่อยเราพักบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
Under these lucid dreams, I'm not thinking off my head, yeah.
ไม่ทำงาน เดี๋ยวเอาอะไรกิน Morning ที่แปลว่าบ่ายโมงแล้วเป็นคืนแรกที่เกรซนอนครบ8ชั่วโมงในรอบหลายอาทิตย์มากๆการนอนนี่มันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ชินอะ <laughs> เมื่อวานเนี่ยเกรซแบบนั่งทำงานถึงตี 3ตี 4แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเรามันต้องแบบหนักหน่วงขนาดนี้วะ มันไม่มีช่วงไหนของชีวิตเราเลยเหรอที่มันจะ slow down ไม่เร่งรีบ ก็เลยคิดว่าเออขอลางาน1วัน วันนี้จะเป็นวันที่เฉยๆเปื่อยๆแบบไม่มี plan นะคะ ให้เกรซได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เป็นครั้งแรก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เกรซทำอะไรบ้าง นอนก่อนเลยอย่างแรก
We have been apart for far too long.
We have been apart for far too long. British. ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะไม่เคยดู Good morning, good morning, it's good to stay up late. Good morning to you and you and you and you in the morning, in the morning, it's great to stay up late. Good morning. Woo. เอ๊ะเอากล้องไง คุณพ่อซื้อมาฝาก I love <gasps> ฟินและน้ำเต้าหู้โอ้ย complete set น้ำเต้าหู้ฟินฟินแล้วรู้สึกว่าน้ำเต้าหู้ที่แบบมาจากรถเข็นอะมันอร่อยไม่เหมือนที่อื่นเลยที่อยู่ในห้างรู้สึกว่ากลิ่นเต้าหู้มันแรงมากแล้วเกรซไม่ชอบกลิ่นเต้าหู้ที่แรงขนาดนั้นพอแบบเป็น feel เจือจางราคาดีอร่อยท็อปปิ้งจุก ไหนกรอบเนี่ย อร่อยจนอยากกอดแม่ค้า
And to earn back the favor of the one person who has always truly loved.
Dearest gentle reader, when the tide of change turns,
For years and years. <laughs> น่ารักอ่ะ ยอมรับว่าปีนี้แทบไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือเลยแล้วอ่านซ้ำได้สักเล่มไหมไม่เลยนะ คือไปงานหนังสือก็แค่ไปซื้ออะให้รู้ว่าซื้อแล้วไม่ได้อ่านพอเรามองย้อนกลับไปก็แบบแอบคิดถึงอะคิดถึงตัวเองที่ว่างกว่านี้ <laughs> คือปีก่อนอะเกรซอ่านหนังสือเยอะมากเป็น40เล่มอะแล้วแบบเล่มหนึ่งมันไม่ใช่สั้นๆทุกคนคือคุณต้องการพูดอะไรแล้วมันไม่ได้มีแค่เล่มเดียวแล้วอ่านจบแล้วเล่มเนี้ยพอเกรซอ่านจบอะเกรซร้องไห้ไม่เคยคิดว่าคำจะทำให้เรา emotional ขนาดเนี้ยคิดถึงเกรซเวลาที่แบบรักการอ่านอะ ว้าว อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเกเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่อาบน้ำอะจะรู้สึกว่ามันเหนอะตัวมาก เพราะประเทศไทยคือแบบ best friend with the sun ไม่ว่าจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้านนะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดดเพราะว่า UV is everywhere เกใช้หลักการที่ว่าสมมติถ้าเราเห็นท้องฟ้าแปลว่ามันมี UV ทำร้ายผิวเราอยู่ เกชอบรุ่นนี้มากมันแบบซึมไวไม่เหนอะไม่เคยเป็นคราบไม่เคยรบกวนเมคอัพเลยเมื่อวันก่อนเกรู้สึกภูมิใจมากที่ซื้อครีมกันแดดเนี่ยในราคาที่แบบเฮ้ยคุณเอากำไรหรือเปล่า ช่วงเนี้ยเกติดการสั่งจาก TikTok Shop สั่งแบบฉ่ำมากสั่งทุกวันเฮ้ยเพิ่งมารู้ว่าแบบการที่ซื้อจาก TikTok Shop อะใส่โค้ดอะไรต่างๆถูกมากถูกกว่าที่อื่นเกไปเห็นน้องคนนี้นะคะมาจากแคมเปญของ Brands Crazy Deal ใน TikTok Shop ซึ่งในเนี้ยเขาจะมีสินค้าที่ลดสูงสุดถึง 50% ทุกวันเพิ่งค้นพบเหมือนกันว่ามันมีแคมเปญแบบนี้แล้วลดโหดขนาดนี้ทุกวันปกติครีมกันแดดตัวนี้นะคะราคาประมาณ 1,450 มั้งเกซื้อมาในราคา 1,200 กว่าเฮ้ยประหยัดไป200 บาทกินก๋วยเตี๋ยวกี่ชามยิ่งช่วงแคมเปญนะลดสูงสุด 80% TikTok เอากำไรไหมคืออยากมาแชร์จริงๆเพราะมันลดโหดมากลองกดเข้าไปใน TikTok Shop นะมันจะมีแท็บที่เขียนว่า Brands Crazy Deals แล้วทุกคนจะเจอสินค้าแบบหลากหลายมากทุกหมวดหมู่ Beauty Electronics ครบซึ่งในเนี้ยมันจะเป็นสินค้าแบบแบรนด์ดังๆไม่ใช่ไก่กาละเล่ไม่ใช่ no name ของแท้แน่นอนซึ่งเราก็จะเลือกสินค้าที่มันมีแท็บที่เขียนว่า Brands Crazy Deal อยู่ข้างบนนะคะอีกทางนะเกรซไม่เคยจ่ายค่าส่งสักครั้งนึงเลยที่สั่งจาก TikTok Shop เพราะว่าเขาจะมีโค้ดส่งฟรีเติมให้อยู่ตลอดนะคะไม่ว่าสินค้าจะแพงแค่ไหนฉันจะไม่ยอมจ่ายค่าส่ง โอ้ชนอีกแล้ว นี่เห็นไหมทุกคน La Roche-Posay Anthelios ครีมกันแดดตัวนี้จาก 1,450 ลดเหลือ 1231 ยังไม่พอนะคะ ถ้าทุกคนใส่โค้ดเข้าไปอันเนี้ยตามนี้ TT Brands Crazy Deal จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5% ลดแล้วลดอีกอะแต่ว่าจะต้องใช้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ มันเลิศมากทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาป้ายยาสินค้าแบบฉ่ำๆจาก Brands Crazy Deal เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกจะแปะพิกัดทุกอย่างไว้ใน description box ให้นะคะเพื่อนๆจะไปซื้อตาม เพราะฉันจะไม่ยอมเสียตังค์คนเดียว ฉันจะต้องพาทุกคนล้มละลายไปด้วยกัน โอเค ไป นิ่ง เกรซเพิ่งกลับมาจากทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นผิวมันก็เลยจะดูคล้ำๆไม่ค่อยสม่ำเสมอ อันนี้จะเป็นโลชั่นที่เกรซใช้เป็นประจำเลยนะคะ อันนี้ขวดที่ 5 แล้วมั้ง หอมมาก มันมีแบบ niacinamide วิตามินซีผสมที่แบบเกรซใช้สำหรับผิวหน้าอยู่แล้ว แต่ผิวกายมันไม่ค่อยมีอะหาเจอแค่แบรนด์เนี้ยที่ราคาแบบน่ารักอะซึ่งน้องคนนี้นะคะ ซื้อจากแบรนด์ Crazy Deal อีกแล้วค่ะ เพราะว่าไปเห็นมาว่าซื้อ 2 ขวดอะจากราคา 700 กว่าบาทเหลือ 500 กว่าบาท ก็เลยซื้อตุนมาเลยนะคะ ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว หอมมาก ใครจะไปซื้อตามนะคะ ไม่แน่ใจว่าสูตรไหนแต่เกรซจะแปะลิงก์ไว้ใน description box ให้นะคะ ดีมาก ดีมากมาก แปลกๆไหมที่ทามอยเจอไรเซอร์หลังครีมกันแดด อ้าวอย่าผลักเพื่อน ดู healthy มากเลยอะสร้างภาพปะเนี่ย ถูกเกรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเกไม่ค่อยได้กิน healthy สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือสั่งข้างนอก ข้าวผัดกะเพราโซเดียมมาเยอะน้ำมันเยอะๆไข่ดาวเยิ้มๆอะไรเงี้ย ช่วงเนี้ยเกก็อยู่คนเดียวนะคะป้าเอ๋กลับบ้านแล้ว ไม่มีใครทำกับข้าวให้กินแล้วก็เลยต้องทำเอง อยู่ในตัวคนเดียว เก่งไงทำอาหารเก่งอยู่แล้วเนี่ยน่ากินทุกเมนูอยู่แล้ว คือญาติดูคลิปเกแล้วก็บอกว่าบรอกโคลีไม่สุก สีม่วงมันคิดมาแล้วนะเนี่ย โอ้ย แล้วอันนี้หั่นยังไง โอ้เว้ยว้าอันนี้เล็บพังมานี่เล็บฉีก ไม่ออก
I really hope I'm able to continue such a grand tradition.
อร่อยมากอะกินวันละ1ถุงมั้งกินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดมากเพราะว่าเป็นแบบกราโนล่าไฟเบอร์ฉ่ำๆมีขายใน Brands Crazy Deals นะคะ มากระซิบก่อน ถึงจะเป็นวันหยุดแต่เราก็หยุดสวยไม่ได้ถึงแม้เราจะสวยอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถสวยขึ้นได้อีกค่ะเอาความมั่นมาจากไหนเราจะมาเริ่มด้วย cushion กันก่อนนะคะทำให้ผิวมันดูเรียบเนียนซึ่งอันเนี้ยทุกคนแกใช้มาเป็น10ตลับแล้วอันนี้ไปซื้อมาเพิ่มอีกตลับหนึ่งนะคะจาก TikTok Shop Brands Crazy Deal เพิ่มอีก1ตลับเพราะว่ามันลดแรงมากเกต้องแบบตัวเนี้ยมันปกปิดดีมากเกแบบไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์เพิ่มเลยอะแล้วนี่ดูดิเกเป็นคนค่อนข้างผิวมันนะคะแล้วตัวเนี้ยมันช่วยคุมมันได้ด้วยในมุมไหนที่เราอยากจะปกปิดเพิ่มอะก็แค่แต้มเฉพาะจุดแล้วก็ทำให้มันบางที่สุดแต่ว่ารอให้แห้งแล้วก็ tap อีกรอบนึงหลาย layer เทคนิคของเกรซมณีนุชจริงๆเขาใช้กันทั้งประเทศไม่ใช่ของฉันหรอกต่อไปเป็นแป้งนะคะโลโก้ลอกหมดแล้วให้รู้ว่าใช้จริงนี่ ใช้จริงๆเกรซใช้ประมาณแบบ 4-5 ตลับแล้วนะคะอันนี้ซื้อตุนมาเหมือนกันจาก Brands Crazy Deal สูงมากแป้งเพื่อเซตรองพื้นนะคะให้มันไม่เคลื่อนทนอยู่ได้นานตลอดทั้งวันถึงแม้ทั้งวันของเราก็คือ2ชั่วโมงเพราะว่า2ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็ตกแล้ว เราได้ทำการต้มผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้ก็ดู healthy แล้วปะเพื่อ make sure ว่าเราไม่ได้กินบรอกโคลีดิบอยู่คุณย่าสบายใจได้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดผักมั่วๆนะคะโดยที่ไม่ดู YouTube ไม่ดูสูตรไม่ดูอะไรเลยเชฟเกรซมณีรัตน์จัดให้กินได้แน่นอนเพราะเรากินเองถ้าเราไม่กินแล้วใครจะกินเราเปิดแก๊สไม่เป็นนะคะทุกคนเราก็เลยใช้เตาไฟฟ้าเอา <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ อุ้ยน่ากินยังไม่เริ่มเลยใส่ซอสแบบมั่วๆ Oh my god that's too much เพราะนั้นแหละอร่อยแล้วมันมีเครื่องปรุงแค่นี้เหรอ เฮ้ยใส่น้ำเยอะไปทำเป็นซุปป่ะนี่มันคืออะไรอ่ะเทน้ำออก จะมาทำการ taste test นะคะ ร้อน ว้าว กินได้อะจริงๆแล้วเราจะต้องเทลงจานก่อนแล้วเดี๋ยวมันอร่อยเองแต่กินกับข้าวก็จะกลมกล่อมพอดีคือแม่สอนเรามาอย่างนี้แต่แม่ไม่ทำกับข้าวเราจะมาทำอะไรที่ง่ายขึ้นนะคะก็คือไข่ดาว If I mess up this one I'm rethinking my life decision. Who mess up ไข่ดาว No one exactly. ทำไมมันติดกระทะอยู่ดีอ๋อไม่ติดไม่ติด โอเค สวยงาม คนอะไรมันเก่งขนาดนี้ เราว่ามันกินได้เป็นสูตรแบบลดโซเดียม healthy คิดมาแล้ว อร่อยเลย คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะออกมาเวลานี้ทำไม Let's talk about love Let me talk about love Yeah I'm talking about you Yeah I'm talking about you 나의 그 너뿐이야 넌 나의 마지막 뽀뽀 기분 자고 싶은 날
ขอต้อนรับทุกคนสู่สวนหลวงร9นะคะสวนสาธารณะที่เป็น my escape place ช่วงไหนที่เกรซเครียดหรือว่ามีอะไรที่มันต้องคิดเยอะจะมาที่นี่บ่อยมาก นอกจากได้เดินออกกำลังกายแล้วอะ mood คือดีมาก ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนะ คือแบบเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งอะ Such a comfort place. ที่นี่จะมีปลูกดอกไม้เป็นช่วงๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ่ายรูปสวยมาก มากันเยอะๆเลย แนะนำ
ที่นี่นะคะเหมาะกับการมากับแฟนมากๆเพราะทุกคนมากันเป็นคู่แต่ว่านอกจากนั้นนะคะก็จะมีหลายคนที่มาออกกำลังกายแล้วก็มีหลายคนนะคะที่มาคนเดียวแบบคนเดียวเฉยๆไม่มีใครมาด้วยอยากจะปั่นเป็ดอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเหนื่อยอะปั่นคนเดียว เดี๋ยวนะมันบังคับยังไงนะ เดบัก ไม่คือผมมาคนเดียวผมสนุกได้แค่นั้นทำไมมันเอียงขวานะนี่ผมจะแซงแล้วนะครับ เหนื่อยกลับฝั่งแล้วได้ไหมเหนื่อยแล้วอะเอาจริงเหมือนเกณฑ์ไม่ได้ปั่นอะลมพัดเฉยๆ โอเคไม่มีใครบอกมือให้ คือตอนแรกคิดว่าจะเดินนิดเดียวสรุปเดินรอบสวนหลวงร9ครึ่งชั่วโมงหารถไม่เจอเจอแล้วจ้าคันสุดท้ายนู่น Mission complete เรามาซื้อของให้ทิลลี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไปคอนโดนางคือเป็นพี่ที่ดีพูดแค่นั้น สำหรับเย็นนี้นะคะ Nice catch เราจะมาทำหม่าล่าหัวกัวใช่ไหมหัวกัวหัว เนี่ยแหละค่ะไหนมีใครแนะนำหม่าล่าร้านไหนเจ้าไหนแบบไหนกิ้งกิ้งมาบอกเกตได้ คอมเมนต์ได้นะคะก็จะมีแพ็คอย่างนี้ อันนี้เป็นช้อนส้อมนี่จะเป็นเส้นรากฝักบัว ซอส แพ็คทำความร้อน นี่นะคะ ใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เติมน้ำถึงขีดนี้ จึ๊บ ฉีกแพ็คทำความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำหลังจากนั้นนะคะก็เอาฝาปิดแล้วมันก็จะกลายเป็น Go-Go Crunch Magic Ball สำหรับเช้า5 ทุ่มเที่ยงคืนรากฝักบัว ฟินน้อง มันแบบกรุบๆอะคือดูก็รู้เลยว่าอ้วน อันนี้เป็นข้าวเย็นของเรานะคะ แต่ว่าถ้าให้สารภาพจริงๆก็คือกินข้าวเย็นไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะกินไม่ได้อีก ใครบอกวันนี้cheat day อร่อย น้ำมะเขือเทศเราเพิ่งมาส่งนะคะจาก TikTok Shop Brand Crazy Deal อีกแล้ว คือเกไปเห็นว่ามันอยู่ใน Brand Crazy Deal ใช่ไหม แล้วมันลดแรงมากทุกคน เกซื้อมาเป็นแบบ10 10แพ็คทุกคนอยากให้ลองเปิดใจกันนะมะเขือเทศรู้ว่ามันอาจจะแบบรสชาติไม่ถูกใจทุกคน แต่ว่ามันช่วยเรื่องการขับถ่ายมาก ช่วยให้ผิวดีขึ้นมาก มีประโยชน์ คือเราไม่ดูดาบพิฆาตอสูรมา2 ปีป่ะ คือลืมหมดแล้วว่าอะไรที่ดูมา ชื่อพระเอกจำไม่ได้เลยอะจำได้แค่เนสโกจา น้อง คือด้วยระดับความสามารถเรื่อง art ของเราเราจะทำแค่นี้พอคือแบบทำเร็วๆง่ายๆ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ซึ่งก็แบบดูจะทำแค่แบบ5นาที10นาทีก็เสร็จแล้ว When I talk to you, I you from the start. ว้าวเสร็จแล้วค่ะ แล้วว่าอันเนี้ยน่าจะสวยกว่าผลลัพธ์ เฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยดูออกไหมว่าคืออะไร ดูไม่ออก อันนี้คือ Brave นะคะ ส่วนอันนี้คือของจริง เราทำได้แค่นี้ พอแล้ว <laughs> ดูสภาพโต๊ะ เอาจริงมันเป็นกิจกรรมที่เพลินมากเลยนะ คืออาจจะใช้เวลานิดนึง but that's the fun of it ถ้าเพื่อนๆว่างๆลองดูนะคะ ว้าวฮอนนอดูไม่ออกละสิ Oh my god ไม่รู้ว่าการตัดสินใจมีเตียงสองชั้นตอนอายุ 14 เนี่ยเป็นความคิดที่ดีหรือไม่เพราะตอนนี้ฉันจะ 20 เนี่ยปวดเข่า เขากอดกันเขาอุ้มด้วย ไม่คือหนูอ่านมา 73 EP เพิ่งจะมารักกัน <laughs> ชอบอะไรที่มันช้าๆแบบนี้ เมื่อไหร่หนูจะได้แบบนี้ มันคงเป็นความรัก วันนี้เกรซรู้สึกแบบ happy มากเลยอะที่ได้ทำหลายๆอย่างที่อยู่ใน bucket list เกรซมานานมาก แต่แบบไม่ได้เริ่มสักทีเพราะว่าทำแต่งาน ซึ่งอาจจะดูเหมือนว่าวันพักของเกรซกิจกรรมเยอะไปไหนเนี่ยได้พักจริงเปล่า แต่แบบเกรซมีความสุขแบบนี้ <laughs> วันพักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบในการนอนทั้งวัน เกรซทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่กิจกรรมทุกอย่างของเกรซล้วนแล้วแต่เป็นการ self care ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับงานเก่งไหม ทำได้ ตอนแรกก็เคยตั้งเป้าหมายนะว่าจะมีวันพักหนึ่งวันทุกอาทิตย์เป็นไปไม่ได้ แต่ที่เป็นไปได้แน่ๆเนี่ยก็คือการเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มดีลที่ถูกที่สุดจาก TikTok Shop นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมไปเลือกซื้อสินค้ากันที่ Brands Crazy Deals ใน TikTok Shop กันด้วยนะ ใส่โค้ดตามนี้จะได้ลดเพิ่มอีก 5% เลยค่ะ ถ้าไม่ซื้อถือว่าพลาด พูดแค่นี้ สินค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเกรซจะทิ้งพิกัดไว้ใน description box ให้นะคะเผื่อเพื่อนๆไปเลือกซื้อตาม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย